การจัดฟันจะทำให้คุณหน้าเรียวขึ้นไหม หรือว่าได้หน้าที่เป็น V shape แบบนี้ไหม หลายๆ คนก็มีความเชื่อว่าการจัดฟันจะทำให้คุณหน้าเรียวเหมือนกับการที่คุณฉีดโบท็อกซ์ ซึ่งจัดฟันแล้วจะเรียวแบบนี้จริงไหม คำตอบก็คือไม่นะครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าหน้าของคุณเรียวขึ้นจาก สาม ปัจจัยหลักๆ ถ้าคุณเคยจัดฟันหรือว่าจัดฟันอยู่ แล้วได้ใส่ตัวหนุนฟันหรือที่คุณหมอเรียกกันว่า Bite Turbo ที่ฟันหลังสองซี่ หรือว่าที่ฟันหน้าสองซี่ การใส่ตัวหนุนฟันจะช่วยแก้ไขปัญหาการสบฟันที่ลึก และอาจจะทำให้หน้าของคุณดูยาวขึ้น จึงทำให้คุณรู้สึกว่าหน้าเรียวขึ้นหรือว่าหน้าตอบขึ้น ปัจจัยที่สอง เวลาคุณใส่ตัวหนุนฟันหรือว่าแค่จัดฟัน แน่นอนคุณอาจจะทานข้าวได้ลำบากมากๆ อาจจะทำให้เคี้ยวอาหารได้น้อยลงกว่าเดิม ทำให้กล้ามเนื้อบดเคี้ยวตรงข้างแก้มฟิบลง และแน่นอนทำให้หน้าของคุณดูตอบขึ้น และสุดท้ายถ้ามีการถอนฟันเพื่อดึงฟันแก้ยืด บางคนอาจจะรู้สึกว่าจมูกดูเด่นขึ้นหรือว่าคางดูชัดขึ้น จึงทำให้รู้สึกหน้าตอบขึ้นและเรียวขึ้น